มีลูกค้าถามมาว่าให้แนะนำเสื้อที่ราคาไม่เกิน 1,000 นะครับ คลิปที่แล้วเราแนะนำเสื้อของร้านไปแล้วนะครับ ราคา 650 ถึง 850นะคลิปนี้จะพามาดูเสื้อมือ 2 จะเป็นพวกแบรนด์เนมจากญี่ปุ่นอเมริกาอะไรอย่างงี้นะครับ มีหลากหลายเลยที่ราคาไม่ถึงพันอย่างตัวนี้ H&M นะก็ราคา 650 บาท ผ้าเลยอนผ้านุ่มมาก ตัวนี้ยี่ห้อ LOGG นะครับ Label of Grand Credit Good นะครับ H&M 700 บาท นี่ Puritan นะครับ 590 เองผ้าเลยอน นี่แบรนด์ดังมากระดับโลกนะครับ Stussy ตัวนี้ 900 เอง ลายนกผ้าเลยอนนิ่มมาก ตัวนี้ก็แบรนด์ Thruxton นะครับ 990 บาท ลายกิเลนนะครับ ลายกิเลนก็จะเป็นลายที่คนญี่ปุ่นนิยมนะครับ Misfit นะครับ ตัวนี้ 850 บาทนะผ้าเลยอนนุ่มมาก ลายเห็ดตำสับลายรถ 750 บาทนี่ตัวนี้ Zara นะครับ เป็นผ้าอารมณ์แบบลินินนะครับ 700 บาท ตัวนี้ Hawaiian Seaman 1912 ราคา 700 บาท ลายอูคูเลเล่ผ้าเลยอนสวยมาก ตัวนี้ Zara นะครับ ผ้าดีมาก 850 บาท ผ้าแบบเด้งเงา ผ้าเลยอน มีอีกเต็มเลยนะครับ ที่แบบไม่ถึงพันแล้วก็เป็นแบรนด์ดัง ๆ นะ มีลายสวยๆเยอะแยะเนี่ย ลายนี้เป็นลายที่ฮิตมากนะครับสำหรับคนใส่เสื้อฮาวาย ไม่ว่าจะเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนไทยนะ ลายกิเลน ตัวนี้แค่ 700 เอง ผ้าเลยอนผ้าดีด้วยนะฮะยี่ห้อ Jack Surf ใครสนใจก็แวะมาดูได้นะครับ ที่สาขาจ๊อดแฟร์แดนเนรมิตร้านริวแอนโคนี่เจ๋งๆใช่ไหม Pineapple Juice นี่ก็ดัง ลายอูคูเลเล่อย่างนี้กี่บาท 850 เองโอเคเข้ามาดูได้นะครับ มีไม่ถึงพันเพียบเลย เชิญ